ก็เจอ
เดี๋ยวตบอันหน้า
นี่เต็มเลยเอามา
โอ้ยยังมีชีวิตอยู่นะ
เป็นหัวหน้า
หัวหน้าเลยนี่คุณเรียกหัวหน้า
ไม่ใช่หนูเป็นหัวหน้า
ก็คุณน้องมันตัวสูงกว่า
ไอ้บ้า
ลามี่เป็น
เล่นอะไรกันน่ะ
ลา วิ่งเลยแปะ
เอา
ลามี่เป็น
ด้วย แล้วไม่เป็นก่อนคนแรก
อาน้อยออกอาน้อยออก
ไม่เป็น
อาน้อยออก
เอาไม้เอาไม้เก็บ เอาไม้เก็บ
อาน้อยออกแล้วบอยชอบแกล้งลามี่
ออก
เอาใหม่เอาใหม่
อร่อยออก
เอาเสมอ
อร่อยออก
ดักขาออก
อร่อยออก อร่อยออก
ตาออก
อะไรอย่างฝัง
แล้วมีเป็นนับหนึ่งถึงยี่สิบ
อะไรก็จะเป็น
อะไรแล้วมีออกกระดาษไอ้แล้วมีออกค้อนมาออกกระดาษ
ก็แพ้ก็ต้องเป็น
ใช่
คนแพ้ใช่แล้วมีแพ้
ไม่แพ้
นับหนึ่งถึงยี่สิบ ยี่สิบตรง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วมีแปะตาตาเป็นต่อวิ่งแล้วมีวิ่ง วิ่งเลยแปะตาเป็นต่อ
นี่ล็อกบ้านอยู่นี่ไปแปะคนง่ายๆสิ แปะคนง่าย
เฮ้ยอะไร แปะแล้วฟ้า
ๆเราบ้านอยู่ตรงต้นไม้ง่ายๆทำไมไม่แปะ วิ่งเร็วๆสิ วิ่งช้าอย่างนั้น
ไม่แปะหรอกค่ะ
ไม่ช้าอย่าไปพูดเยี่ยนะ อ่ะแปะเลยบี้เร็วๆแปะรีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งเร็วๆเร็วๆเร็วๆตาวิ่งเร็วๆระวังเราวิ่งไปแล้ว
พี่น่ารัก
ก็ไปแปะสิวิ่งไปแปะสิ รีบวิ่งไปแปะเลยใครไปแปะใครให้ได้
อะไรกับมูฟี่อยู่
เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าให้กินก่อน
พี่ก่อน
เอาใหม่เล
แปะแปะมา
ย เอาใหม่เลยมึงจ๋า
แปะ <laughs>
แปะแล้วก็ไปนับหนึ่งยี่สิบ
แปะคนอื่นไม่ได้หรอ
แล้วนี่มันแปะเขาเนี่ยอย่าวิ่งเร็วเกินไป
แปะแปะแล้วไป
แปะเขาดิ
แปะแล้วดิ อาจารย์
แปะผู้ชายเลย
อุตส่าห์จับแล้วไปแล้วเราไม่ใช้
เกลียดเปะแล้วเนี่ย
เนี่ยจับไม่ได้นี่แล้วมามาแล้ว
ไม่ไม่เป็นผลหรอกกัด
ตามมาตามมา เรามี่มาซุ่มตรงนี้มาซุ่มตรงนี้เราจะสอนวิธีการแปะ มา เรามี่มาแอบตรงนี้ เรามี่เรามี่ เรามี่เรามี่ เรามี่มานี่มาแอบตรงนี้
มันมา
มานั่งแอบตรงนี้ มาทางไหนเรามาทางไหน ก็ไปแอบตรงนู้นแต่ตรงนี้เราเราวิ่งมา
เอาไปเป็นขาด
ไม่เอาเหนื่อย
เหนื่อยแล้วก็
พักพักก่อนโอเคมีเวลาพัก เรามาไม่ได้พักเรามาไม่ได้นั่งเราก็จะ วิ่งไปแปะเลย
แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโตลงมันมาแล้วเราไปนะ
โอเค วางขอพักก่อนจุก
ตั้งไปกินลงไป
มีเวลาพักอีก สิบ
เก้า
แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไปเลยไม่ได้ไม่ได้ อ่า
แปะคนอื่นไม่ได้ว่าแปะมาอยู่คนเดียวอ่ะ แปะตาก็ได้นะไม่ใช่มาแปะมาคนเดียวตา
ยังไม่โดน ไม่ได้
อะไรวะเรามี่มันยืนที่ตาแปะโคตรงงเลย โอ้ยจุก
ขอความขอตัวว่าตานี่แหละ
ตาเลยนะมึงมาต้องพัก
ฮะ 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 เอ้าเราไม่เราไม่จะอยู่ตรงไหน
น้องแชมป์มาวิ่งเล่นข้างนอกแล้วเหรอวันนี้
นี่ดิ
จะได้มีคลิปน้องแชมป์มาวิ่งเล่นข้างนอกปกติไม่มี ฮะ โนมามาเหรอ ไม่รู้วิไปหน้ารามมา
ไม่ ไปไปแล้วเมื่อกี้
เอาต้นดอมาเหรอ
ตัวดอมาไปไปตั้ง
มาใช่มา
อ๋อ
นานแล้ว
เอาเหรอวิไม่รู้
แล้ววิ่งไม่กลับ
อุ้ยตามันจับตัวอะไรไม่รู้ อยู่ในใบไม้อ่ะมันมันคุยจับตัวอะไรอยู่ไม่รู้
ดูว่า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 กิ้งก่ากิ้งก่าตัวสีส้ม
ทำไมมันมีน้ำอะไรหยดมา
น้ำฝน
ฝนจะตกนี่อ่ะ
ไม่น้ำฝนจากใบไม้ไม่ฝนไม่ตกแต่ว่ามันตกไปแล้วไง มันเป็นน้ำค้าง
น้ำค้างมันมาอยู่อะไรตรงนี้จะฮัทอยู่ตรงนี้ต้นไม้อยู่ตรงนี้ใบไม้อยู่ตรงนี้แล้วมันจะน้ำค้างได้ไง ดูหากาตากเดียด
ดาวค้างฟ้าไง
ปลาค้าฟ้าอยู่ที่ไหน เฮ้ยมันกินอะไรอ่ะตามันกินอะไรอ่ะ น่ะ ไปดูดิ มันกินอะไรอ่ะ
โอ้จิ้งจอก จิ้งจอก
ไปเข้าบ้าน